วันนี้พี่ได้ Beyblade มาใหม่ หก ตัว แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับ เอาไว้ก่อน พี่จะมาทำการซื้อ Beyblade ตามคอมเมนต์คนดูนะครับ ลองซื้อ Beyblade ภาค Metal หรือยัง โอ้โห เก่าไปเปล่าวะ พี่มีแค่ภาค Burst นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากดู Beyblade X ปะทะ Beyblade Burst ไปดูได้ในคลิปช่องพี่เลยนะครับ ส่วนตามคอมเมนต์ถ้าอยากให้พี่ซื้อภาค Metal กดไลค์คลิปนี้ สามพัน ไลค์ภาคเก่าปะทะภาคใหม่มาแน่ ยูนิคอร์นดีที่สุดครับพี่ชนะทุกตัวได้มาแล้วนะครับสำหรับยูนิคอร์นตัวใหม่ ซี เอ็กซ์ ศูนย์ เจ็ด แต่ว่าจะยังไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะครับ รอติดตามคลิปหน้า ฉลามสีม่วงนี่นะครับผมจัดมาแล้วนะครับ ฉลามกับวานทีมเดียวกันเลย ถ้าใครอยากดูคลิปฉลามม่วงนะครับ ไปดูได้ในช่องปิมมี่ตัวจริง พี่แปมซื้อซามูไรสีแดงมาจากไหนผมอยากได้อะตัวนี้นะครับผมเป็นงานของฝรั่งนะครับ งานฮัสโบของแท้นะเพื่อนๆ พี่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ลองไปหาดูกันได้ แต่อาจจะไม่มีนะ หายากมากซามูไรแดง เล่น Phoenix Luster ให้ดูหน่อย มีคนบอกว่าโหดกว่า Phoenix Wing จริงเหรอวะ ตัวเนี้ยพี่มีนะ เดี๋ยวรอดูในคลิป แล้วก็นะครับ พี่เพิ่งไปเจอคอมเมนต์จากคนดังเว้ยทุกคน เล่นแต่ละตัวเทพๆทั้งนั้นเลย โอ้ยหวัดดีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็มา battle Beyblade กันได้นะครับโอเคนะครับ นี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะ พี่ก็ได้เหมามาครบทุกตัวเลยนะครับ น้องปิมลองดูว่าลองดูหน้ากล่อง อยากน้องปิมอยากได้ตัวไหนมากที่สุดในซีรีส์นี้
สีชมพู
สีชมพูก็คือเต่า น่าจะเป็นสายป้องกันนะครับเพื่อนๆ ของพี่ต้องตัวนี้เว้ย เนี่ยครับ หมาสีแดง หมาสีส้ม
หมาหมาป่าไปน่ะ
ใช่ เขาบอกว่าตัวนี้แรตัวนี้แรสุดในกล่องนี้นะครับ
สวยสวยสวย
แล้วก็มีโคบอลดากูน ดันซอส ดันบัสเตอร์ อะไรแบบเนี้ยนะเพื่อนๆ
ไม่มีปลาวาฬด้วยเหรอปลาวาฬน่ารัก
เอางี้ดีกว่านะ ไหนๆดันบัสเตอร์พี่ก็มีอยู่แล้วตัวเนี้ย ดันบัสเตอร์ของแท้นะครับ เป็นสีม่วงๆอ่ะนะคน ถ้าคลิปนี้กดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะจัดกิจกรรมแจกดันบัสเตอร์ตัวนี้เลย
โอ้
อืม
กดไลค์กระทืบไลค์มาเลย
ไป step ก่อนอื่นมา เรามาสุ่มเรามาสุ่มก่อน อ่ะเราจะแบบเอาเลยครับผมว่าใครจะเปิดตัวไหนก่อน คือตัวนี้ข้างกันสองสามเฮ้ย
เออสีเหลือง
พี่ได้หมาป่าตัวใหม่เลยว่ะทุกคน
เฮ้ยสีเหลืองนี่มันตัวประจำเขาเลยอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สีแลเออ ตัวนี้นะครับผมดากูนะตัวนี้ตึงนะ
สุ่มไก่อีกรอบได้เปล่าสุ่มไก่คนละอีกหนึ่งรอบได้ไหม
ได้ มาดิต่อครับ ตัวแจกเลยของพี่นี่
อู
ปลาวานเฮ้ยตัวนี้ศูนย์สอง
้
นี่นะครับ ตัวนี้แหละที่พี่จะแจกทุกคน
เฮ้ยเธอแปลว่า เรามีโอกาสของเราอยู่ตรงนี้
นี่นะครับผมตัวนี้แหละพี่จะแจกอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับคนดู
งั้นเราสุ่มอีกรอบได้ไหม
ได้
สุ่มรอบที่สามพี่จะได้ตัวสีชมพูไหมพี่แปมจะได้ตัวสีสีแดงไหม
อาจจะใช่นะของพี่อ่ะเพราะมันดูนูนมากเลย มันดูสูงมาก
<laughs> เฮ้ยเราดวงดีมากเลยหนึ่ง สองวู้ เย้ เราหยิบได้ของตัวเองด้วย
เนี่ยของพี่อ่ะเนี่ยอย่างเท่
จะแต่จะตึงหรือเปล่าไม่รู้วิบินสีชมพู สวยมาก
อืม
อยู่บนมือเขาแล้วขาวสว่างสดใส
น่าจะกากนะสวยแต่กากพี่ว่าไม่น่าสู้ของพี่ได้หรอกเดี๋ยวพี่รวมทีมสีแดงของพี่อ่ะปะทะกับ beyblade สีชมพูของน้องมานะครับเดี๋ยวเราจะเล่นกันคนละสองตัวของพี่จะเป็นจิ้งจอกตัวใหม่โคเบลดากูลสองสายโจมตีเลยของพี่น้องพิมพ์อะไร
มันเป็นเป็นวานอันใหม่แล้วก็เต่า
โอเคมา
สายอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูกล่องอะ
ใครรู้เม้นบอกหน่อยนะ
ตัวนี่เลยตัวคือก่อนเลยพี่อะโคเบลดากูลเอาผ้ารองมาก่อน
เขาเอาวานมาแล้วกัน
มาสายโจมตีเจอกับอะไรวะเนี่ย นี่ทำไมมันมันไม่เกาะวะอ๋อตัวนี้มันหมุนซ้ายเอาเล่นไม่ได้นี่มันต้องใช้ที่ชุดหมุนซ้ายไงงั้นพี่เล่นตัวเดียวกันเลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวครับทุกคนมาคิดว่าน่าจะโจมตีทั้งสองคนนะ Ready set three two one go shoot ไม่ได้เล่นโคตรนาน
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้เล่นโคตรนานแล้วเว้ย
จัดการ
มาดิมาดิ
นะ
มานะครับเจ้าป่าจะสู้กับกับเจ้าทะเลอะมาแค่นี้น่าจะรู้ผลแล้วนะน้อง อะไรครับแค่ฟุก
พี่น่าจะรู้ผลแล้วนะน้อง
โอ้แค่ฟุกชนะทำเป็นดีใจสนามนี้เราต้องเปิดเราต้องเปิดเครื่องดิน้องเราไม่เปิดเครื่องได้ไงเอาวานน้องมาก่อนเอาวานน้องอย่าเพิ่งเอาเต่ามาพี่ขอเอาหมาแดงพี่อะบิดใหม่นะเว้ยรอบเนี้ยเจอกับวานน้องหน่อย Ready set three two one go shoot
เชียร์มินนี่กดหนึ่ง เชียร์มินนี่กดหนึ่งกระทืบไลค์
เฮ้ยปลาวานมันเก่งเกินไปเหรอวะปลาวานมันเก่งหรือเปล่าเอาเต่าน้องมาเจอดิเอาเต่าน้องมาดิแปลกรอบนี้ปะทะเต่าเว้ย Ready set three two one go shoot
โอ้โหโคตรรัวไปแก
มาดิตรงกลางมันต้องเป็นของพี่น้องไอ้เต่าโอ้ยแกจาก ได้แค่นี้หรอวะ ได้แค่นี้หรอหงายท้องไปเลยเอาวานน้องมาตัดสินดีกว่ามาพี่ขอท้าอีกหนึ่งรอบเอาวานน้องมาเจอดีกว่าถ้าคนดูอยากให้พวกพี่มาไลฟ์สดกดไลค์กัน ห้าพัน ไลค์อย่าลืมนะว่า ห้าพัน ไลค์เรามีแจก beyblade Ready set three two one go shoot เดือดจังวะ มาดิ มาดิ เอาเอาเอา
ห่างกันนิดเดียวอ่ะเสมอเสมอ
ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์นะครับอย่าลืมว่าพี่แจก beyblade ตัวนี้นะเพื่อนๆพร้อมกล่องตัวนี้เลยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าคนดูจะกดไลค์กดติดตามแล้วนะฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกันจุ๊ก